สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาให้แนวทางหวยฮานอยสตาร์เด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยสตาร์เนาะ งวดวันที่ 31 เด้อพี่น้อง ฮานอยสตาร์เนาะ งวดวันที่ 31 เนาะ หวยฮานอยสตาร์เนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนังสือบ่าวภูมิบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่าวภูมิบ่แม่นคนฝั่งนี้เด้อพี่น้อง ฮานอยสตาร์เนาะ งวดวันที่ 31 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางเนาะ บนล่างคือเก่าเนาะ ซื้อหวยเฮาก็ต้องซื้อบนล่างอยู่แล้วเนาะพี่น้อง <coughs> สำหรับตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่นฮานอยสตาร์เนาะ บ่าวภูมิก็ให้เด่นไปที่ 6 กับ 7 เด้อพี่น้อง ให้เด่นที่ 6 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยสตาร์มื้ออื่นนี่เนาะ นี่ ให้เด่น 6 กับ 7 เนาะ บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับจับคู่ก็บ่มีหลายดอกพี่น้อง บ่าวภูมิใส่แค่หกคู่นี่แหละพี่น้อง มาก็คือมาเนาะ บ่มาก็คือบ่มาเนาะพี่น้อง บ่าวภูมิให้แค่หกคู่เนาะ 63 64 68 73 74 78 นี่เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางฮานอยสตาร์มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้แค่หกคู่แหละพี่น้องนะ ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่สำหรับฮานอยสตาร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถึงช่องสิบ่มีไผสนับสนุนเนาะ บ่าวภูมิก็สิลงแนวทางให้พี่น้องตลอดเลยนะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องปังๆเด้อ ลาวพัฒนามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สบายดีพี่น้อง